วันนี้เราจะมาเจาะลึกในแนวคิดที่ฟังเผินๆแล้วดูเหมือนจะเรียบง่ายมากนะครับ แต่พอได้อ่านเนื้อหาที่ผู้ฟังส่งมาให้ ผมกลับรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่เชื่อมโยงทุกอย่างในชีวิตเราเลยก็ได้ครับ
น่าสนใจค่ะ
นั่นคือคำว่าความเอ็นดู
อืม คำนี้
คำคำนี้มันมีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่ความสงสาร แล้วแหล่งข้อมูลของเราในวันนี้ ซึ่งมาจากการถอดเทปธรรมบรรยายใน YouTube ก็ได้พาเราเดินทางจากเรื่องเล็กๆ ในครอบครัว ไปจนถึงภาพใหญ่ระดับการพัฒนาประเทศเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ คือภารกิจของเราในวันนี้ก็คือการแกะรอยความคิดนี้ไปด้วยกัน ว่าความเอ็นดู ในความหมายที่ลึกซึ้งนี้มันคืออะไรกันแน่
ครับ
ทำไมผู้บรรยายถึงบอกว่ามันเป็นรากฐานของคุณธรรมที่สำคัญ เป็นพลังที่ขับเคลื่อนสังคมได้ และที่สำคัญที่สุดคือ เราจะนำแนวคิดนี้มาปรับใช้ในชีวิตที่วุ่นวายของเราได้อย่างไรบ้าง มาลองดูกันค่ะ
มาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นเลยครับ ผู้บรรยายเปิดเรื่องได้เรียบง่ายแล้วก็จับใจมาก คือเล่าถึงตอนที่ต้องรีบเดินทางไปเยี่ยมคุณลุง
ค่ะ
ที่เคยเลี้ยงดูท่านมาตั้งแต่เด็กๆ ซึ่งตอนนั้นป่วยหนักมาก มันเป็นภาพที่เราทุกคนเข้าใจได้ทันทีเลยนะ คือความผูกพัน ความห่วงใยในครอบครัว
ค่ะ และจุดนี้เองที่เป็นเหมือนสปริงบอร์ดทางความคิดของผู้บรรยาย คือในขณะที่ใจกำลังจดจ่ออยู่กับความห่วงใยที่มีต่อคุณลุง ท่านก็เห็นข่าวอุทกภัยใหญ่ทางภาคใต้พอดี
อ๋อครับ
แล้วความคิดมันก็แวบขึ้นมาเชื่อมโยงกันทันที ท่านตั้งคำถามว่า ถ้าผู้มีอำนาจหรือผู้ที่รับผิดชอบสามารถรู้สึกเอ็นดูประชาชนที่กำลังเดือดร้อนได้เหมือนกับที่เรารู้สึกกับคนในครอบครัวของเราเอง อะไรจะเกิดขึ้น
โห เป็นคำถามที่ทรงพลังมากนะครับ เพราะมันเปลี่ยนมุมมองไปเลย จากเรื่องของกฎระเบียบขั้นตอน ไปเป็นเรื่องของความรู้สึกร่วมในความเป็นมนุษย์แทน
ใช่ค่ะ
ซึ่งแหล่งข้อมูลก็ชี้ว่า ถ้ามีความรู้สึกนี้เป็นที่ตั้ง การช่วยเหลืออาจจะรวดเร็วกว่านี้ ขั้นตอนที่ยุ่งยากซับซ้อนอาจจะถูกคลี่คลายได้ง่ายขึ้น
เพราะเป้าหมายหลักคือการบรรเทาทุกข์
ใช่ ไม่ใช่การทำตามระเบียบเป๊ะๆ
แต่ที่น่าสนใจคือ ผู้บรรยายก็ไม่ได้มองอะไรด้านเดียวนะคะ ท่านให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย คือยอมรับว่าในภาวะวิกฤตขนาดใหญ่ที่คนเดือดร้อนเป็นแสนเป็นล้าน การบริหารจัดการมันซับซ้อนมาก
จริงครับ
การจะลดขั้นตอนทุกอย่างหรือช่วยเหลือให้ทั่วถึงโดยไม่มีตกหล่นเลย มันแทบจะเป็นไปไม่ได้ นี่คือความจริงของโลกแห่งการจัดการ
แปลว่าแหล่งข้อมูลไม่ได้เสนอทางออกที่เพ้อฝัน แต่กำลังชี้ไปที่ทัศนคติที่เป็นจุดเริ่มต้นของการลงมือทำใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
ว่าถึงแม้ระบบจะซับซ้อน แต่ถ้าหัวใจของการทำงานมันมาจากความเมตตาเอ็นดูจริง ๆ ผลลัพธ์มันน่าจะออกมาดีกว่าเดิมได้
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการวางจิตเมตตาไว้เป็นเข็มทิศ ถึงแม้เส้นทางจะขรุขระและเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่ถ้าเข็มทิศมันชี้ไปถูกทาง คือการช่วยเหลือให้คนพ้นทุกข์ อย่างน้อยเราก็จะไม่หลงทางไปกับการยึดติดในกฎระเบียบ จนลืมเป้าหมายที่แท้จริงไป
แล้วจากประเด็นเรื่องการช่วยเหลือในภาวะวิกฤต ตรงนี้แหละครับ ที่ผมว่ามันเป็นการก้าวกระโดดทางความคิดที่น่าทึ่งมาก
อืม
คือ ผู้บรรยายเชื่อมโยงความเอ็นดูไปถึงเรื่องการพัฒนาประเทศ โดยยกตัวอย่างสิงคโปร์กับเกาหลีใต้ขึ้นมา ตอนแรกผมอ่านแล้วก็งงนะว่า ความรู้สึกส่วนตัวแบบเนี้ยมันจะไปเกี่ยวกับเศรษฐกิจหรือโครงสร้างพื้นฐานของชาติได้ยังไง
ตรงนี้เป็นแก่นเลยค่ะ และเป็นข้อเสนอที่ท้าทายความคิดเรามาก แหล่งข้อมูลอธิบายความเชื่อมโยงไว้อย่างนี้ค่ะ อะไรคือตัวชี้วัดสำคัญของประเทศที่พัฒนาแล้ว
ครับ
หนึ่งในนั้นคือวินัยของคนในชาติ แต่ทีนี้วินัยมันมาจากไหน แหล่งข้อมูลบอกว่า วินัยที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่เกิดจากการบังคับจากภายนอก แต่เป็นผลลัพธ์จากการที่คนในสังคมส่วนใหญ่เอาชนะใจตัวเองมาแล้วในระดับหนึ่ง
เอาชนะใจตัวเอง หมายถึงการต่อสู้กับกิเลส ความโลภความโกรธอะไรแบบนั้นนะครับ
ใช่เลยค่ะ คือการต่อสู้กับความมักง่าย ความเห็นแก่ตัว ความใจร้อน พอคนคนหนึ่งฝึกฝนที่จะเอาชนะสิ่งเหล่านี้ในใจตัวเองได้ เขาจะมีวินัยกับตัวเองก่อน
ครับ
และเมื่อคนจำนวนมากในสังคมทำแบบเดียวกัน มันจะแผ่ขยายออกมาเป็นวินัยของส่วนรวม เป็นความรับผิดชอบต่อสังคมโดยอัตโนมัติ
อ๋อ
และเมื่อคนในสังคมมีความรับผิดชอบต่อกัน มันก็จะเกิดเป็นความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การช่วยเหลือเกื้อกูลกันขึ้นมา ซึ่งทั้งหมดนี้มันมีรากฐานมาจากความเอ็นดูที่มีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนั่นเอง
โอ้โห พออธิบายแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลย มันไม่ใช่ว่ารัฐบาลสั่งให้มีวินัยแล้วทุกคนจะมีได้ แต่มันคือผลรวมของการพัฒนาภายในของแต่ละคน
ใช่ค่ะ
พูดง่ายๆคือ สังคมที่พัฒนาแล้วคือสังคมที่คนส่วนใหญ่ได้ผ่านการฝึกตนมาแล้ว และผลจากการฝึกตนก็คือความเห็นใจผู้อื่น
และมีตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมมากในแหล่งข้อมูลด้วย คือเรื่องสหกรณ์
ในเกาหลีใต้เหรอครับ
ครับสหกรณ์ไม่ว่าจะเป็นสหกรณ์การเกษตรหรือการประมง มันคือโมเดลที่ชัดเจนมากของการที่คนที่อยู่ในสถานะเดียวกัน รวมกลุ่มกันเพื่อสร้างความเข้มแข็ง ช่วยเหลือกันไม่ทอดทิ้งกัน การกระทำแบบนี้มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีพื้นฐานของความไว้เนื้อเชื่อใจ และความปรารถนาดีต่อกัน หรือก็คือความเอ็นดูในกลุ่มของตัวเอง
พอพูดถึงพลังของการทำความดีเล็ก ๆ น้อย ๆ แล้วมันจะส่งผลกระทบในวงกว้าง มีเรื่องหนึ่งในแหล่งข้อมูลที่ผมว่ามันพีคมาก
เรื่องไหนคะ
และเป็นตัวอย่างที่ทรงพลังสุดๆ เลย คือเรื่องราวของน้าต๋อยเซมเบ้นักพากย์การ์ตูนในตำนาน
อ๋อ
ที่มันพิสูจน์ไอเดียเรื่อง Ripple Effect หรือผลกระทบระลอกคลื่นของความดีได้แบบเห็นภาพชัดเจนมาก
เป็นเรื่องที่น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ เรื่องก็คือ ตลอดชีวิตการทำงานของน้าต่อย ท่านไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นแค่นักพากย์แต่ท่านตั้งใจอย่างแน่วแน่ที่จะสอดแทรกคุณธรรมข้อคิดดีๆ ผ่านเสียงพากย์ในการ์ตูนอยู่เสมอ
อืม
ด้วยความหวังลึกๆว่าเด็กๆที่ได้ฟังจะได้ซึมซับสิ่งดีๆ เหล่านี้ แล้วเติบโตไปเป็นคนดีของสังคม ท่านทำด้วยความเมตตาเอ็นดูเด็กๆ ทั่วประเทศ โดยที่ไม่ได้คาดหวังเลยว่าจะได้อะไรกลับคืนมา
มันคือการส่งความปรารถนาดีออกไปโดยไม่หวังผลตอบแทนจริง ๆ นะครับ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นต่อครับ
เวลาผ่านไปหลายสิบปี จนถึงวันที่น้าต่อยล้มป่วยหนัก และต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
ครับ
เข้ามารับหน้าที่ดูแลรักษาท่านอย่างสุดความสามารถ ได้เปิดเผยตัวเองในภายหลังว่าเขาคือหนึ่งในเด็กชายที่เติบโตมากับการ์ตูนที่น้าต่อยพากย์
โห
เขาเป็นแฟนคลับตัวยงที่ได้รับแรงบันดาลใจและข้อคิดดีๆจากเสียงของน้าต่อยมาตลอดชีวิต
โห หยุดตรงนี้แป๊บหนึ่งได้ไหมครับ นี่มันเหมือนบทหนังเลยนะ คือเสียงที่คุณได้ยินตอนเด็กๆ ที่คอยสอนคุณเรื่องความดีความชั่ว ผ่านไป สามสิบ ปี เสียงนั้นกำลังอยู่ในภาวะที่ต้องการความช่วยเหลือ แล้วคุณก็คือคนที่มีศักยภาพที่จะช่วยชีวิตเขาได้พอดี
ใช่ค่ะ
มันเหมือนจักรวาลกำลังพิสูจน์อะไรบางอย่างให้เราเห็นเลย
ใช่ค่ะ มันเป็นภาพที่ชัดเจนที่สุดว่าความดีหรือความปรารถนาดีที่เราส่งออกไป มันไม่เคยสูญหายไปไหนเลย มันอาจจะเดินทางไปในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึง และในวันหนึ่งมันอาจจะวนกลับมาหาเราในวันที่เราต้องการมันมากที่สุดก็ได้
ครับ
ผู้บรรยายใช้เรื่องนี้เพื่อตอกย้ำแนวคิดที่ว่า ความดีนั้นชนะทุกสิ่ง ในท้ายที่สุดแล้ว ความดีที่เราทำมันจะกลับมาตอบแทนตัวเราเองเสมอไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง
เรื่องราวของน้าต่อยทำให้เราเห็นภาพผลลัพธ์ที่จับต้องได้ของความเมตตา แต่ทีนี้มันคงมีคนสงสัยว่าเบื้องหลังปรากฏการณ์แบบนี้ มันมีหลักการอะไรอยู่ไหม หรือเป็นแค่เรื่องบังเอิญ
อืม
ซึ่งแหล่งข้อมูลก็ได้พาเราเจาะลึกลงไปในแก่นทางธรรมเลยใช่ไหมครับ ที่เรียกว่าพรหมวิหารสี่
ถูกต้องค่ะ ผู้บรรยายชี้ว่า พรหมวิหารสี่นี่แหละคือคู่มือของการมีใจที่ยิ่งใหญ่ เป็นคุณธรรมของผู้ใหญ่หรือผู้นำที่ต้องดูแลคนอื่น มันเป็นเหมือนโครงสร้างที่ทำให้เราเข้าใจคำว่าเอ็นดูได้อย่างเป็นระบบและลึกซึ้งขึ้น
ซึ่งมันมีสี่ข้อง่ายๆ แต่ทำยากใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ <laughs> ง่ายในการจำแต่ยากในการปฏิบัติ ข้อแรกคือเมตตา คือความรัก ความปรารถนาดี อยากให้คนอื่นมีความสุข อันนี้ตรงไปตรงมา
ครับ
ข้อ สอง คือกรุณา คือความสงสารอยากช่วยให้เขาพ้นจากความทุกข์ที่กำลังเผชิญอยู่ ข้อ สาม คือมุทิตา คือความพลอยยินดีเมื่อเห็นเขาได้ดี หรือเมื่อเราช่วยเขาจนพ้นทุกข์แล้ว เราก็มีความสุขไปกับความสำเร็จของเขาด้วย ไม่ใช่ความอิจฉา
สามข้อแรกนี่พอเข้าใจได้นะครับ คือรักสงสารแล้วก็ยินดีด้วย แต่ข้อสุดท้ายนี่แหละครับ อุเบกขาที่ผมว่ามันเข้าใจยากและน่าจะทำยากที่สุดด้วย มันคืออะไรกันแน่ครับ การวางเฉยเหรอ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ เพราะคนมักจะเข้าใจผิดว่าอุเบกขาคือความเฉยเมย ไม่สนใจ แต่ในหลักพรหมวิหารสี่ อุเบกขาคือขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญมาก มันคือการวางใจเป็นกลาง หลังจากที่เราได้ทำเต็มที่แล้ว
อ๋อ
หมายความว่าเราได้ใช้ทั้งเมตตา กรุณา และมุทิตาอย่างสุดความสามารถแล้ว แต่ผลลัพธ์สุดท้ายมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวัง โดยปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ อุเบกขาคือปัญญาที่ทำให้เรารู้จักปล่อยวาง ยอมรับความจริงตรงหน้าได้ โดยที่ใจเราไม่ทุกข์ร้อนจนเกินไป
อ๋อ เข้าใจแล้ว มันไม่ใช่การไม่ทำอะไรเลย แต่เป็นการยอมรับผลหลังจากที่ทำเต็มที่แล้ว เพื่อไม่ให้ความกรุณาของเรากลายเป็นความทุกข์ หรือความยึดติดของเราเอง อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ มันคือการป้องกันไม่ให้ความเมตตาของเรากลายเป็นยาพิษที่ทำร้ายตัวเราเองในภายหลัง เป็นคุณธรรมที่ต้องใช้ปัญญาสูงมาก แหล่งข้อมูลถึงได้ย้ำว่าข้อนี้ทำได้ยากที่สุด เพราะมันสวนทางกับความอยากควบคุมหรือความยึดมั่นถือมั่นของเรา
ถ้าอย่างนั้นความเอ็นดูในความหมายที่สมบูรณ์ตามหลักนี้ มันจึงลึกซึ้งกว่าแค่ความสงสารเวทนามากๆเลยนะครับ
มาก ๆ ค่ะ
มันเหมือนกับการมองเห็นศักยภาพที่ดีที่สุดในตัวคนคนหนึ่ง แล้วอยากจะเข้าไปช่วยผลักดันให้เขาไปถึงจุดนั้นให้ได้
ถูกเพ่งเลยค่ะ นั่นคือการทำงานร่วมกันของปัญญาที่มองเห็นคุณค่าในตัวเขา และกรุณาที่กระตุ้นให้เราอยากลงมือช่วย
ครับ
แหล่งข้อมูลใช้ประโยคที่คมคายมากว่า เราเองเห็นมุมที่คนคนนั้นสามารถจะดีได้มากที่สุด เราเลยพยายามที่จะช่วย มันคือความเอ็นดูที่มาพร้อมกับการลงมือทำไม่ใช่แค่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นแล้วก็หายไป
พอเราเข้าใจหลักการทั้งหมดนี้แล้วคำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วไงต่อ <laughs>
<laughs>
คือถ้าเราพยายามฝึกฝนคุณธรรมข้อนี้จริง ๆ ผลลัพธ์ในทางปฏิบัติ ในชีวิตประจำวันของเรามันคืออะไรครับทำไมเราถึงควรจะให้ความสำคัญกับมันขนาดนั้น
เป็นคำถามที่ต้องถามเลยค่ะ <laughs> เพราะถ้ามันเป็นแค่ทฤษฎีสวยหรูก็คงไม่มีประโยชน์ แหล่งข้อมูลสรุปผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นได้จริงไว้หลายระดับเลยค่ะ เริ่มจากระดับบุคคลก่อนเลย
ครับ
การมีใจที่เปี่ยมด้วยความเอ็นดู มันจะช่วยลดความขัดแย้งในใจเราเองก่อนเป็นอันดับแรก ทำให้เราใจเย็นลง ไม่รีบตัดสินคนอื่นจากเปลือกนอก
อืม
พอใจเราเย็นลงสงบลง มันส่งผลโดยตรงต่อคนรอบข้างเลยนะ บรรยากาศในครอบครัวก็จะอบอุ่นขึ้น การสื่อสารก็จะดีขึ้น ในที่ทำงานก็จะน่าอยู่ขึ้น เพราะความรู้สึกของการจ้องจับผิดมันลดลง แต่ความเมตตาต่อกันมันเพิ่มขึ้น
จริงด้วยอ่ะ แค่ใจเราเปลี่ยนบรรยากาศรอบตัวก็เปลี่ยนตามไปด้วย
แน่นอนค่ะ แล้วพอขยายไปในระดับสังคม มันก็คือภาพเดียวกันในสเกลที่ใหญ่ขึ้น คือช่วยลดความขัดแย้งโดยรวม สร้างสังคมแห่งการพึ่งพาอาศัยกัน
ครับ
มีคำพูดของหลวงพ่อทัตตจีโวที่ผู้บรรยายยกมาอ้างอิง ซึ่งดิฉันว่ามันสรุปทุกอย่างได้ดีมาก ประโยคแรกคือ ยิ่งฝึกตัวเองมากเท่าไหร่ ยิ่งเห็นใจคนอื่นมากเท่านั้น
ประโยคนี้คมมากเลยนะ มันกลับตาลปัตรความคิดที่ว่าคนเก่งหรือคนดีมักจะมองคนอื่นว่าด้อยกว่า แต่หลวงพ่อกลับบอกว่า ยิ่งเราพัฒนาตัวเอง เราจะยิ่งเข้าใจหัวอกคนอื่นมากขึ้น
ใช่ค่ะ เพราะเรารู้ว่าการจะทำดีหรือเอาชนะใจตัวเองได้แต่ละครั้ง มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย มันต้องใช้ความพยายามมหาศาล
ครับ
พอเราเข้าใจความยากลำบากนี้ในตัวเอง เราก็จะมองเห็นความพยายามของคนอื่นได้ง่ายขึ้น และพร้อมจะให้กำลังใจ แทนที่จะตัดสินเขา และมีอีกประโยคนึงที่ทรงพลังไม่แพ้กันคือ ขอแค่เขาเป็นคน นั่นแสดงว่าบุญเขามีมาในระดับหนึ่งแล้ว
อืม
นี่คือการสอนให้เรามองทุกคนด้วยใจที่เป็นกลาง พร้อมจะช่วยเหลือ โดยไม่ไปตัดสินภูมิหลัง หรือสิ่งที่เขาเป็นอยู่เลย
เป็นการเดินทางของความคิดที่น่าทึ่งมากจริง ๆ ครับ จากเรื่องส่วนตัวมาก ๆ ของผู้บรรยายกับคุณลุง ขยายไปสู่ภาพของการช่วยเหลือผู้ประสบภัย การพัฒนาชาติ ไปจนถึงเรื่องราวที่กินใจของน้าต่อยเซมเบ้ แล้ววกกลับมาที่แก่นแท้ของหลักธรรม อย่างพรหมวิหารสี่
ค่ะ
ถ้าจะให้กลั่นเอาหัวใจสำคัญที่สุดที่เราได้คุยกันมาทั้งหมดในวันนี้ มันคืออะไรครับ
ดิฉันคิดว่าหัวใจสำคัญคือการเปลี่ยนมุมมองของเราต่อคำว่าความเอ็นดูค่ะ มันไม่ใช่แค่คุณธรรมเสริมที่มีก็ดีไม่มีก็ได้ แต่ว่ามันคือพลังพื้นฐานที่จำเป็นอย่างยิ่ง ในการสร้างความเปลี่ยนแปลงเชิงบวก
ครับ พลังพื้นฐาน
มันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการลดความเห็นแก่ตัว และความขัดแย้ง ซึ่งเป็นต้นตอของปัญหาส่วนใหญ่ในโลก และที่สำคัญที่สุดคือ มันเป็นสิ่งที่เราทุกคนสามารถเริ่มต้นได้ทันทีจากใจของเราเอง แล้วพลังนั้นจะค่อยๆ แผ่ขยายออกไปสู่คนรอบข้าง ครอบครัว และสังคมได้เอง
เหมือนกับการโยนหินก้อนเล็ก ๆ ลงไปในน้ำแล้วปล่อยให้ระลอกคลื่นมันขยายวงออกไปเอง
ใช่เลยค่ะ และดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนคิดที่ต่อยอดโดยตรงมาจากแหล่งข้อมูลนะคะ ผู้บรรยายบอกเราว่า การฝึกฝนตนเองทำให้เราเห็นใจผู้อื่นมากขึ้น เพราะเรารู้ว่าการทำความดีนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
ครับ
ดังนั้นคำถามสำหรับให้เรานำกลับไปขบคิดต่อก็คือ ในครั้งต่อไปที่เราเห็นใครทำอะไรที่ไม่ถูกใจเรา หรือทำให้เราหงุดหงิด ลองหยุดคิดสักนิดนึงได้ไหมคะ แทนที่เราจะตัดสินเขาในทันที เราจะลองเปลี่ยนไปมองเขาด้วยความเห็นใจก่อนได้หรือไม่ ว่าบางทีการเดินทางของเขาที่ผ่านมา อาจจะยากลำบากในแบบที่เราไม่เคยรับรู้เลยก็ได้ค่ะ
อืม
การเลือกที่จะเริ่มต้นด้วยความเห็นใจ แทนการตัดสิน อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เล็กที่สุดในใจเรา แต่ส่งผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดต่อโลกรอบตัวเราก็เป็นได้ค่ะ